บางทีนี่ เจ้าคณะตำบล วัดท่านจะมีอยู่แค่ท่านองค์เดียว เห็นแล้วโอ้ ครูผู้ใหญ่ก็ทนไม่ค่อยจะได้ จะมีผู้บังคับบัญชาได้ก็ต้องมีผู้ใต้บังคับบัญชา ถ้าผู้ใต้บังคับบัญชาศูนย์มันนี่ก็ไม่มีผู้บังคับบัญชา เอาจริงๆนะ เราลองนึกดูนะ นี่เพราะนั้นก็ เราจะอยู่กันเฉยๆไม่ได้เนี่ยนะจ๊ะ ข้างนอกต้องเคลื่อนไหวด้วย ใช่ไหมจ๊ะแต่ข้างในหยุดนิ่งได้ ข้างในหยุดนิ่งข้างนอกก็ เคลื่อนไหวนะจ๊ะไปเชิญชวนผู้มีบุญมาบวช บวชแล้วเราก็มาฝึกกันสิจ๊ะ พระเจ้าท่านให้ทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นอะไรที่ท่านไม่ให้ทำเราก็อย่าไปทำเห็นไหมเจ้ามันง่ายนิดเดียว แต่เราทำตาม <laughs> ท่านเป็นอย่างไรเราก็จะเป็นอย่างนั้น กายวาจาใจเราจะได้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสนี่นะจ๊ะนี่สำคัญมากทีเดียว